อุ้ยนั่นมันแกะนี่หวะ <coughs> งานนี้แหละมึงเซ็ตกูแน่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาละได้ขนแกะมาแล้ว เอาละกลับไปแลกดีกว่า เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอาละงานนี้ได้แกะฟรีเลย อ่ะ โอเคเรียบร้อย โอเค เอ๊ะ ลุงครับแลกแกะไหม เอ๊ะไม่มีเหรอ เอ๊ะ ไอ้นั่นก็ดาบเหล็กไอ้นี่ก็กางเกงเฮ้ย ลุงนี่ก็ขายเกาะ นี่เงาะกระดาษ ทำไมไม่เจอเลยวะ ไม่เจอเลยอะ
Minecraft เด๋อเล่นไม่ได้
เออเลย
เล่นอันนี้กันลีกกัน
ไปเลย เฮ้ยแป๊บนึงกำลังพักงาน เฮ้ย เอาไงดีวะหรือว่าคืนนี้กูจะอยู่ล่ามอน เฮ้ยเอ้ยนั่นมันไก่นี่นะ ได้เนื้อไก่มาแล้ว ดึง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  เข้าตลาดดีกว่า เราจะมาเป็น <coughs> คืนนี้ไม่รู้จะนอนที่ไหนนอนที่ตลาดนี่แหละ
ไม่รู้ดิ ว่าใกล้ใกล้
บรีส เกิดไหมเอ่ย
ไอ้เชี่ยมันมาทำอะไรหน้าบ้านกูวะ เอาละตื่นเช้า ตื่นเช้าพร้อมรับวันใหม่ อ้าวไม่มีตัวประหลาดอะไรเลยเหรอ <coughs> อ้าวแล้วกูบินได้ไงวะเนี่ย แปลก โชคดีที่ปรับเพชรฟูนะ <coughs> เฮ้ยนั่นมันแกะอีกแล้ววู้ฮู้โดคิง อะไรไอ้เชี่ย
เอาไม่ลงแน่เลย
แกะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจ้าของเซิร์ฟเขาจะด่าเอา โอเค เดี๋ยวเจ้าของเซิร์ฟมันจะด่าเอา เพราะฉะนั้นต้อง ค่อยๆ โอเคได้ขนแกะแล้ว
นาเลีย
นี่มันอารีนานี่นะ
โอ้โหนาเลียไม่ช่วยเลยอะ
เฮ้ย มึง นี่
อะไรวะ
วงจร เฮ้ย
สับผิด ดังนั้นเลยแหละ
เฮ้ยที่ตกปลานี่นาอ้าวไอ้เหี้ยไม่มีของตกปลา
นาเลีย นะ